เรื่องราวของเราเริ่มต้นที่ประเทศสวิตเซอร์แลนด์ ปีคริสต์ศักราช 1968 ในปีนั้นนักวิจัยและนักเขียนนามว่าเอริก ฟอน แดนิเกน ได้ตีพิมพ์หนังสือเล่มแรกของเขาในชื่อ รถศึกของเหล่าเทพเจ้า ผลงานที่จุดประกายแนวคิดสุดพลิกโลก เกี่ยวกับอารยธรรมโบราณและสิ่งมีชีวิตต่างดาว ภายในหนังสือเล่มนี้ เขาได้เสนอแนวคิดอันปฏิวัติวงการ นั่นคือเส้นนัสกาอันลึกลับในประเทศเปรู อาจถูกสร้างขึ้นโดยชาวนัสกา หลังจากที่พวกเขาได้เผชิญหน้ากับสิ่งมีชีวิตทรงปัญญาจากนอกโลก ซึ่งใช้เทคโนโลยีล้ำสมัยและความรู้ทางคณิตศาสตร์ขั้นสูง อย่างที่มนุษย์ในยุคนั้นไม่อาจเข้าใจได้ เอริก ฟอน แดนิเกนถือเป็นหนึ่งในนักวิจัยกลุ่มแรก ที่ขึ้นบินสำรวจภูมิภาคนัสกาทางอากาศ และไม่ได้หยุดเพียงแค่การวิเคราะห์ลวดลายบนพื้นราบของที่ราบสูงเท่านั้น แต่ยังได้สำรวจไปถึงบริเวณเชิงเขารอบนอก ซึ่งที่นั่นเองได้พบกับแผนผังเรขาคณิตอันซับซ้อนที่ไม่เคยมีใครจดบันทึกไว้มาก่อน เมื่อบินอยู่เหนือทะเลทราย สิ่งที่เห็นจากมุมสูงคือเส้นสายขนาดมหึมาที่ทอดยาวบนพื้นดิน เส้นเหล่านี้มองเห็นได้ชัดเจนจากอากาศ บางเส้นยังตัดไขว้กันไปมา ราวกับเป็นรันเวย์ที่เชื่อมต่อกันเป็นเครือข่าย เอริก ฟอน แดนิเกนเคยเปรียบเทียบสิ่งเหล่านี้ว่า มันชวนให้นึกถึงโครงข่ายของสนามบินเมื่อมองจากเบื้องบน แต่แท้จริงแล้ว พื้นผิวของเส้นเหล่านี้ไม่สามารถรองรับน้ำหนักของยานพาหนะใดๆได้เลย และจึงไม่อาจเป็นรันเวย์ในความหมายทางกายภาพ แม้จะมีบางทฤษฎีที่เสนอว่า เส้นนัสกาเหล่านี้อาจเป็นลานบินสำหรับสิ่งมีชีวิตจากต่างดาว ทว่าก็มีเสียงคัดค้านอย่างหนัก บางคนที่เคยมีประสบการณ์ตรงในกองทัพอากาศสหรัฐถึงกับยืนยันว่า ไม่มีเครื่องบินใดในยุคนั้นที่สามารถลงจอดบนพื้นผิวเช่นนั้นได้เลย แทนที่จะเป็นรันเวย์ในความหมายดั้งเดิม หลายฝ่ายเชื่อว่า ลวดลายเหล่านี้อาจมีจุดประสงค์ที่แตกต่างออกไป มันอาจถูกสร้างขึ้นเพื่อดึงดูดความสนใจ หรืออาจเป็นสัญญาณขนาดยักษ์ที่สามารถมองเห็นได้จากนอกโลก นับตั้งแต่การตีพิมพ์หนังสือรศึกของเหล่าเทพเจ้า ในปีคริสต์ศักราช 1968 เวลาก็ล่วงเลยมากว่า 40 ปีแล้ว แต่แนวคิดอันเป็นที่ถกเถียงของเอริก ฟอน แดนิเกน ที่ว่าด้วยเรื่องเส้นนัสกาก็ยังคงปลุกกระแสความสนใจ และก่อให้เกิดการศึกษาอย่างกว้างขวางในหมู่นักวิชาการทั่วโลก หลังจากมีการค้นพบรูปแบบลวดลายแปลกประหลาดจำนวนมาก บนพื้นที่กว้างใหญ่ของที่ราบนัสกา นักวิจัยบางรายเริ่มเสนอสมมุติฐานใหม่ว่า เส้นลึกลับเหล่านี้อาจเป็นตัวอย่างแรกๆของการประยุกต์ใช้เรขาคณิตในประวัติศาสตร์มนุษย์ รูปทรงที่พบไม่ใช่เพียงแค่ลวดลายธรรมดา หากแต่เต็มไปด้วยความเข้าใจเชิงเรขาคณิตอย่างลึกซึ้ง พวกเขาสามารถวาดรูปร่างหนึ่งขึ้นมา แล้วจินตนาการต่อยอดให้ใหญ่ขึ้นหลายเท่าโดยไม่ผิดเพี้ยน และยังมีความสามารถในการคำนวณมุมและประมาณระยะทางอย่างแม่นยำ ความสามารถโดยกำเนิดของมนุษย์ในการรับรู้เรื่องเรขาคณิต อาจถูกถ่ายทอดออกมาในรูปแบบของศิลปะแรกเริ่ม และนั่นอาจสะท้อนอยู่ในเส้นนาสกาที่เหลือรอดมาจนถึงทุกวันนี้ เมื่อพิจารณาอย่างละเอียด ลวดลายบางส่วนที่ราบนาสกานั้น ยังดูเหมือนจะมีความเชื่อมโยงโดยตรงกับท้องฟ้าเบื้องบน หนึ่งในลวดลายที่มีชื่อเสียงที่สุดคือภาพแมงมุม ซึ่งมีขาเพียงข้างเดียวที่ทอดยาวออกมาอย่างผิดธรรมชาติ หากนำภาพนี้กลับด้านในลักษณะสะท้อนกระจก จะพบว่าลวดลายของแมงมุมนั้นคล้ายคลึงอย่างน่าประหลาดกับกลุ่มดาวโอไรออน และขาที่ยื่นยาวออกไปนั้น ก็ถูกตีความว่าเป็นตัวแทนของดาวซิริอัส ดาวฤกษ์ที่สว่างที่สุดบนท้องฟ้ายามค่ำคืน ผู้ที่สร้างสรรค์ลวดลายเหล่านี้ ดูเหมือนจะมีความเข้าใจในสิ่งเดียวกันกับอารยธรรมโบราณทั่วโลก นั่นคือความสัมพันธ์ระหว่างโลกเบื้องล่างและจักรวาลเบื้องบน ความเข้าใจเกี่ยวกับกลุ่มดาวโอไรออนและดาวซิริอัส และความสัมพันธ์ของมันกับโลก อาจมีความสำคัญอย่างยิ่งต่อการไขความลับบางอย่าง ที่ยังคงปกคลุมเส้นนัสกาไว้ แต่คำถามสำคัญก็คือ ลวดลายเหล่านี้มีจุดประสงค์ที่ลึกซึ้งกว่าที่เราคิดหรือไม่ นักทฤษฎีนักบินอวกาศโบราณบางกลุ่มให้ความเห็นว่า เส้นนัสกาอาจไม่ได้เป็นเพียงผลงานศิลปะหรือปฏิทินดาราศาสตร์ แต่ถูกสร้างขึ้นเพื่อใช้สื่อสารกับสิ่งมีชีวิตจากเบื้องบน ข้อความที่ส่งผ่านลวดลายเหล่านี้ อาจเป็นคำวิงวอนให้เทพเจ้าเหล่านั้นกลับมาอีกครั้ง หนึ่งในลวดลายลึกลับที่ถูกพูดถึงมากที่สุด คือลักษณะของสิ่งมีชีวิตประหลาดที่ถูกเรียกว่าเอลอัสโตรนาโต หรือที่นักวิจัยบางคนเรียกกันว่า มนุษย์อวกาศ ลวดลายนี้ดูเหมือนเป็นรูปร่างของบุคคลที่สวมหมวก หรือหมวกกันกระแทกคล้ายหมวกนักบินอวกาศ มีแขนข้างหนึ่งชูขึ้นราวกับกำลังโบกมือ และสิ่งนี้เองที่ทำให้บางคนเชื่อว่าเขาอาจเป็นเทพเจ้าจากท้องฟ้า หรืออย่างน้อยก็เป็นตัวแทนของชาวนัสกา ที่กำลังโบกมือทักทายสิ่งมีชีวิตจากฟากฟ้า พร้อมสื่อสารว่า เรายังอยู่ที่นี่ เรารู้ว่าคุณเคยมา และขอให้คุณกลับมาอีกครั้ง ภาพลึกลับของสิ่งมีชีวิตที่รู้จักกันในชื่อ เอลอัสโตรนาโต อาจเป็นหลักฐานของการมาเยือนจากสิ่งมีชีวิตนอกโลกในอดีตกาลหรือไม่ นักวิจัยบางรายเชื่อเช่นนั้น และหากความเชื่อนี้เป็นจริงมันอาจช่วยอธิบายได้ว่าทำไมผู้มาเยือนจากฟากฟ้าจึงเลือกลงจอดณที่ราบนัสกาแห่งนี้ตั้งแต่แรก ทีมนักวิทยาศาสตร์จากมหาวิทยาลัยเดรสเดน ประเทศเยอรมนี เคยถูกส่งไปยังพื้นที่นาสกาเพื่อทำการตรวจวัดสนามแม่เหล็ก บริเวณใต้เส้นบางเส้นมีความผิดปกติของสนามแม่เหล็กเกิดขึ้นอย่างชัดเจน และยังได้ตรวจวัดค่าการนำไฟฟ้าของพื้นดินบนเส้นนาสกาเปรียบเทียบกับพื้นที่ใกล้เคียง ผลลัพธ์ที่ได้ คือค่าการนำกระแสไฟฟ้าบนเส้นเหล่านั้นสูงกว่าบริเวณโดยรอบถึง 8,000 เท่า และที่ลึกลงไปใต้พื้นดินประมาณ 2 เมตร ก็พบความเปลี่ยนแปลงของสนามแม่เหล็กอย่างเด่นชัด พวกเขายืนยันว่า มีบางสิ่งบางอย่างฝังอยู่ใต้พื้นดิน แม้ยังไม่มีใครสามารถระบุได้แน่ชัดว่ามันคืออะไร เป็นไปได้หรือไม่ว่า สิ่งที่อยู่ใต้พื้นผิวของนาสกาอาจเป็นสิ่งที่ดึงดูดความสนใจจากสติปัญญานอกโลก ที่นี่อาจไม่ใช่แค่จุดลงจอดธรรมดา แต่อาจเป็นฐานปฏิบัติการ หรือแม้แต่แหล่งสำรวจทรัพยากรอันมีค่าที่สิ่งมีชีวิตจากต่างดาวต้องการใช้งาน มีผู้เสนอความเป็นไปได้ว่า หากสิ่งมีชีวิตจากนอกโลกต้องการมาเยือนโลกมนุษย์ ที่ราบนัสกาแห่งนี้ก็คือจุดลงจอดที่สมบูรณ์แบบ เพราะที่นี่อุดมไปด้วยแร่ไนเตรตและแร่ธาตุอื่นๆ ที่ปัจจุบันมนุษย์เองก็นำมาใช้เป็นส่วนประกอบสำคัญในเชื้อเพลิงจรวด บางทีสิ่งมีชีวิตจากฟากฟ้าอาจรู้เรื่องนี้ดีตั้งแต่หลายพันปีก่อนแล้วก็เป็นได้ บางทีพวกเขาอาจเคยมองว่าพื้นที่แห่งนี้คือแหล่งพลังงานสำคัญ และมนุษย์โบราณเองก็อาจเข้าใจสิ่งนั้น จึงทิ้งร่องรอยเป็นภาพวาดและเส้นลายขนาดมหึมาราวกับรันเวย์ เพื่อเป็นการเชื้อเชิญให้ผู้มาเยือนจากฟากฟ้าหนกลับมาอีกครั้ง อารยธรรมนาสกาโบราณ ตั้งถิ่นฐานอยู่ในพื้นที่ซึ่งอุดมไปด้วยแร่ไนเตรต แต่สิ่งที่น่าสงสัย คือพวกเขาเองกลับไม่มีประโยชน์ใช้สอยกับไนเตรตเหล่านั้นเลย แต่แร่ไนเตรตเหล่านี้มีคุณค่าต่อผู้ที่มาเยือนจากภายนอกหรือไม่ เป็นไปได้หรือไม่ว่า ในยุคก่อนประวัติศาสตร์ มีอารยธรรมบางอย่างจากนอกโลกที่ต้องการแร่เหล่านี้ และเลือกนัสกาเป็นจุดหมายปลายทาง ในยุคปัจจุบัน ไนเตรตมีบทบาทอย่างมากในเทคโนโลยีสมัยใหม่ โดยเฉพาะในด้านการเดินทางในอวกาศ และอาจเป็นไปได้ว่า สิ่งมีชีวิตจากต่างดาวเองก็เคยใช้แร่ชนิดเดียวกันนี้ในจุดประสงค์เดียวกันมาก่อน แต่คำถามที่น่าคิดยิ่งกว่า คือการติดต่อของผู้มาเยือนจากนอกโลกที่นาสกา อาจไม่ใช่แค่เหตุการณ์แยกเดี่ยว แต่อาจเป็นส่วนหนึ่งของแผนการอันยิ่งใหญ่ ที่มนุษย์ในปัจจุบันยังไม่อาจเข้าใจทั้งหมด และหากเป็นเช่นนั้นจริง ที่ราบนาสกาอาจไม่ใช่แค่หน้าประวัติศาสตร์เก่า หากแต่เป็นประตูที่เชื่อมโยงไปสู่ความจริงที่เรายังไม่เคยได้พบเจอ ไม่ว่าจะเป็นการมาเยือนใด ๆ หรือโครงการใด ๆ ย่อมมีช่วงเวลาที่ทุกอย่างต้องสิ้นสุดลง และนั่นคือเหตุผลว่าทำไมการติดต่อกับสิ่งมีชีวิตจากต่างดาวบางครั้งจึงจบลง เพราะพวกเขาได้ย้ายไปยังสถานที่อื่น ๆ แล้ว เส้นลายบางเส้นที่นาสกายืดยาวตัดผ่านเทือกเขาแอนดีส และเส้นเหล่านั้นเองก็ชี้ไปทางทิศตะวันออกมากขึ้น หากนาสกาถูกใช้เป็นเหมืองแร่โบราณโดยผู้มาเยือนจากต่างดาว และจะมีหลักฐานของสถานที่ลักษณะเดียวกันนี้ในที่อื่น ๆ ทั่วโลกหรือไม่ ตามนักทฤษฎีนักบินอวกาศโบราณมีหลักฐานเช่นนั้น ซึ่งสามารถพบได้หลายร้อยไมล์จากนาสกา ที่ซากอารยธรรมโบราณอีกแห่งหนึ่งที่เราจะกล่าวถึงในตอนต่อไป